เรวดี
ตบผู้หญิงเก่งว่ะ
เฮ้ย เก้าก็ไม่รอดสิบก็ไม่รอดยังคิดจะหนีเหรอเรวดี
แต่มันก็มีทางที่สิบเอ็ดไม่ใช่หรือยังไง ปล่อยนะ
เรวดี
โอ๊ย
เธอรู้ไหม
โอ๊ย
ว่าสร้อยม่าน นางสงสารเธอ นางจะปล่อยเธอให้หนีออกมา แต่ทำไม ความซวยมันต้องมาลงที่เราสองคนพี่น้อง เราสองคนต้องได้กันเองเพราะเธอไงเรวดี
มันก็สมควรแล้วไม่ใช่หรือยังไง ถ้าท่านไม่จับเรามาที่นี่ เรื่องแบบนี้มันก็คงไม่เกิดขึ้น
ถ้าเจ้าไม่หนีออกมามันก็ไม่เกิดเรื่องเช่นนี้เช่นกัน
วีรเสน เราจะบอกให้ท่านดู วัวใครเข้าคอกใคร ให้ทุกข์แก่ท่าน ทุกข์นั้นย่อมถึงตัว เราจะบอกให้อาวุธ มนุษย์บนโลกนี้ มันมีอยู่ด้วยกันอยู่สามจำพวก จำพวกที่หนึ่ง คือองค์พระสักกเทโว ถ้าจะเปรียบได้ ก็เปรียบเสมือนสมมุติเทพ ที่เรามาจุติแห่งบนโลกมนุษย์ จำพวกที่สอง เขาเรียกว่ามนุษย์สัตว์มนุษย์โส ถ้าจะเปรียบแล้ว ก็เปรียบเสมือนปุถุชนธรรมดาทั่วไป ที่ยังมีความรักสวยรักงาม แต่ไอ้มนุษย์จำพวกที่สามนี่สิ เขาเรียกว่าเดรัจฉานโน ถ้าจะเปรียบได้ นั่นก็คือพวกสัตว์เดรัจฉาน ที่มันร่วมสังวาสกันไม่เลือกที่ ไม่เลือกพี่ไม่เลือกน้อง วีรเสน เจ้ามันก็ไม่ได้ต่างอะไรหรอก เพราะสิ่งที่เจ้าทำ เจ้าได้กันเอง เจ้ามันก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอก กับพวกสัตว์เดรัจฉาน
อีเรวดี
ว่าเจ้าเราเลวยันเล็บเลย ดูสิ
มาเปรียบกูเป็นเดรัจฉานโน แต่กูก็มีพระเทโวอยู่ในหัวใจ ปากดียิ่งนะอีมนุษย์สเปโตอีเปรตตัวเมีย
วีรเสน หยุดวาจาของเจ้าเดี๋ยวนี้นะ
ดัมมี่ป่าวะ
อะไรดัมมี่ของมึง
มีสเปโตด้วย
เขากำลังสอนธรรมะกันอยู่
ไอ้กบ
ว่าไงลูกเดรัจฉานโน
เฮ้ย ไม่ต้องหันมาเลย
ใครจะขึ้นโทเวไปตักบาตรเทโว
อืมเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับอโน
มันมีเปรตตัวเมีย มารอรับส่วนบุญอยู่แถวนี้
เอาไงดีฝ่าบาท
วีรเสน หยุดเดี๋ยวนี้นะ
มันคงจะอยากไปเกิดเต็มทีแล้ว
อืม
มึงไปเอาเชือกมา
เชื่อ
มัดตัวอีเรวดีไว้
มึงไปเอาแส้
ได้แล้วเพื่อนได้แล้ว
มนุษย์ มนุษย์จำพวกที่สี่
อะไรวะ
จังไรโน
ว้าว
ข้าคือผู้ประเสริฐที่สุดในโลกนี้
เอาเชือกมัดมือมัดเท้ามันไว้
ทำไมฝ่าบาท
ท่านจะทำอะไร ปล่อยอยู่นี่นะ ปล่อย
และตัดหัวอีเรวดี มาให้กูวิรเสน อย่าให้มันหนีไปได้เข้าใจไหม
รับด้วยเก้า
ชั่ว
ไป
คนแล้ว
สิ้นคำดำรัสและเดินจากไปครับท่านผู้ชม
ปล่อย
มา
ปล่อยฉันบอกให้ปล่อยไงปล่อย
ไปไอ้ไป จับอยู่แล้วจับกู จับอยู่
รางวัลด้านหน้าเวทีครับ
ไม่เอา
เอา
เอา
เขาไม่ได้ให้ผมนี่
ขอบคุณนะ
นะคะ
ไม่เอา
ครับสำหรับเจ้าของรางวัลนะครับ
คุมตัวไว้
ขอบคุณบ้านนางเอกนะคะ
มอบให้กับ เด็กน้องปอยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่กูต้อง
ดีใจกับคนได้รางวัล
ขอบคุณนะคะ
เป็นเพชรฆาต
เป็นกำลังใจให้กับคนที่ไม่ได้
ขอบคุณนะคะ
เป็นกำลังใจให้กับคนใกล้ตายด้วยครับ
ค่ะขอบคุณบ้านนี้นะคะ
ไป
ปล่อยเราไปเดี๋ยวนี้นะ
เราจะให้เพื่อนเราเป็นเพชฌฆาต ลงดาบสังหารเธอ ชมการไล่ลำ จากดาวตลกอัจฉริยะในยุคนี้ ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์ ยิ่งดึกยิ่งเล่นดี ยิ่งอยู่ยิ่งดัง พรพยนต์พรทวีครับ อันนั้นรุ่นใหญ่แต่รุ่นเล็กต้องยกให้ น้องเต๋าอโนไทยอเนกลาภ ไปแล้ว ควับ สอยเหยื่อเห็นเหยื่อแล้ว เห็นเหยื่อแล้ว ค่อยๆย่องครับค่อยๆย่อง ค่อยๆย่องไป ทันใดนั่นเองเขาทั้งสองเลยมีอะไรกัน ขอให้รางวัลกัน
ขอบคุณนะครับ
ปล่อยเราไปเดี๋ยวนี้นะ
เราไม่ปล่อยหรอก น้องเต๋าอโนไทยอเนกราบกราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านก่อนอื่นนั้นเราจะขอกล่าวประวัติโดยย่อ น้องเต๋าอโนไทย เป็นบุตรชายคนสุดท้องของดาวตลกมนตราและคุณแม่ติ๋ม มีพี่น้องด้วยกันสามคนคนแรกนายอรรถพลอเนกลาภหรือ พระเอกมนเสกคนที่สองนางสาวลุนพรอเนกลาภน้องฟางและคนสุดท้ายนายโนไทยอเนกลาภ นายโนไทยได้เข้าเรียน โรงเรียนนาฏศิลป์อ่างทอง พ่อแม่ส่งให้ไปเรียนพระ แต่ด้วยความมักใหญ่ไฟสูงของเขาเสือกไปเรียนลิง เล่นลิเกอยู่กับคณะศรราม น้ำเพชรมาสิบกว่าปีมีเงินเก็บในธนาคารสิบแปดบาท อยู่มาวันหนึ่งเกิดอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกทางญาติได้นำส่งโรงพยาบาลอ่างทองแต่แล้วมัจจุราชช่างใจร้ายหมอสุดที่จะยื้อชีวิตเอาไว้ได้ท่านผู้มีเกียรติครับช่วยยืนไว้อะไรให้กับนายอโนไทยเป็นเวลาหนึ่งนาที เงียบอ่ะเงียบหมดเลย โอ้ยเงียบเลย ลงดาบเลยเพื่อน นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วซะ
แล้ว จาก
ไอ้ไก่ไอ้กบ
เฮ้ยไปเจ้าเรียก
โอ้โห
อ้าว แล้วไปไหนกันหมดนะ
ได้ แม่พนาย
ไหนนี่ตาย
ไม่แม่พนาย
ไหนนี่ตาย
หนีแล้วไปแล้วไปมาช่วยแล้วไปไป
ไปแล้ว ช่วยหญิงด้วยนะ ไหนนี่ตาย
เฮ้ย